เรื่องย่อละคร พญาโศก หนูใหญ่หรือลำหับเป็นลูกสาวของราม หัวหน้าค่ายอาสาป้องกันชายแดนผู้ทรยศต่อแผ่นดิน เพราะความอยากเป็นใหญ่มีเงินทอง จึงไปเข้าร่วมกับพ่อเลี้ยงสอน เจ้าพ่อค้ายาทำสิ่งผิดกฎหมาย และก่อการร้าย รามเปิดทางให้พวกพ่อเลี้ยงสอนเข้ามาเผาค่าย เพื่อใช้เป็นทางผ่านส่งยา ในคืนวันเกิดเหตุ หลังจากที่ลำหับฝึกซอสามสายที่นลินีผู้เป็นแม่ฝึกสอนให้ประจำแล้ว รามสั่งให้นลินีเล่นเพลงพญาโศก ซึ่งรามแอบใช้เป็นเพลงสื่อสารกับพ่อเลี้ยง ให้รอช่วงเวลาหลังจากเพลงจบ บุกทำลายค่าย นลินีไม่ต้องการเล่นเพลงนี้ เพราะจับสังเกตได้ว่า ทุกครั้งที่สามีสั่งให้เล่นเพลงนี้ จะมีความตายเกิดขึ้น แต่ก็ไม่อาจขัดขืนได้ จึงจำใจเล่น สอนได้ยินเสียงเพลงพญาโศกขึ้น จึงรีบสั่งการตามที่นัดหมายกับรามทันที เมื่อเพลงจบ รามสั่งให้ลูกเมียเดินทางออกจากค่าย โดยไม่ยอมตอบคำถามว่ามีจุดหมายที่ใด อนุญาตเพียงให้เอาซอสามสายไปด้วย นลินีเกิดลางสังหรณ์ว่า รามอาจทำสิ่งไม่ถูกต้อง จึงปฏิเสธที่จะออกจากค่ายจนกว่าจะได้คำตอบ รามตอบเพียงว่า ถ้าอยู่ครอบครัวต้องตายหมด เพราะค่ายกำลังจะถูกทำลาย นลินีเข้าใจทันที และต่อว่ารามว่าหักหลังพี่น้องในค่าย เธอจะไปบอกให้ทุกคนรู้ตัวโดยที่ไม่ฟังคำสั่งของราม ว่าให้ออกจากค่ายไป ไม่เช่นนั้นจะยิงให้ตาย นลินีและลูกพากันวิ่งกลับไปเพื่อตะโกนบอกพวกในค่ายให้รู้ตัว ขณะเดียวกันนั้น พ่อเลี้ยงสอนก็ยิงระเบิดเข้าไปในค่ายหลายลูก รามตัดสินใจยิงนลินีก่อนที่จะเข้าไปบอกทุกคนจนล้มลง ซอสามสายกระเด็น ลำหับและน้องชายตกตะลึง นลินีที่ใกล้ตายตะโกนสั่งให้ลำหับพาน้องเล็กหนี ลำหับก้มลงเก็บซอ กระชากน้องชายหนี แต่รามจิกหัวไว้จนผมขาดจากหัวกระจุกใหญ่ รามแย่งเอาน้องเล็กมาได้ คนของสอนเข้ามาเจอเหตุการณ์จะยิงลำหับ นลินีฮึดเฮือกสุดท้ายกระโดดไปขวางทางปืนล้มลงตาย ลำหับหนีรอดไปได้ ค่ายโดนทำลาย คนในค่ายตายทั้งหมด สอนพาคาราวานยาเสพติดผ่านค่ายไปได้ ตั้งรามให้เป็นหัวหน้าค่ายแห่งใหม่ รามได้รางวัลเป็นเงินทองมากพอสมควร ลำหับหอบซอหนีมา หกล้มหกลุกคลุกคลานหมดแรง สลบบนก้อนหินใหญ่กลางป่า เช้ารุ่งขึ้น บริพัตรทำงานสำรวจรังวัดถนนที่ดิน เข้ามาสำรวจงานตามปกติกับลูกน้องสองคน ขณะที่ส่องกล้องสำรวจ ได้ยินเสียงเพลงพญาโศกแว่วมา จึงแพนกล้องไปยังก้อนหินใหญ่ เขาเห็นเด็กสาวแรกรุ่นหน้าตาสะสวย น้ำตาอาบแก้มนองหน้า กำลังเล่นเพลงพญาโศก บริพัตรเข้าไปยืนฟังใกล้ๆ รอจนเพลงจบจึงแสดงตัว แต่ลำหับไม่ยอมพูดจาหรือตอบคำถาม หอบซอหนีไป บริพัตรตามจนลำหับหมดแรงล้มสลบไปอีกครั้ง บริพัตรจึงพาลำหับกลับไปบ้านตนเอง ลำหับรู้สึกตัวที่บ้านบริพัตร เห็นบริพัตรคนแรก รีบถอยหนีดึงซอมากอดไว้แน่น นายแม่ของบริพัตรนั่งอยู่ด้วย เข้าปลอบโยนจนหายตกใจ กระนั้นลำหับก็ยังไม่ยอมพูดจากับใครเช่นเดิม จนทุกคนคิดว่าลำหับเป็นใบ้นายแม่ตั้งชื่อให้ลำหับว่าหนูใหญ่ ลำหับเอาแต่สีซอเพลงพญาโศกข้าวปลาแทบไม่ยอมกินจนกระทั่งวันหนึ่งนายแม่เป็นลมกระทันหันไม่มีใครในบ้านเห็นลำหับไปช่วยพูดจาดูอาการนายแม่ทำให้ทุกคนดีใจมากที่ลำหับพูดได้ วิเวกคนรถกับตึงหนืดคนรับใช้ชื่นชมรักใคร่ลำหับมากโดยเฉพาะนายแม่ บริพัตรดีใจที่สุดตัดสินใจส่งลำหับไปเรียนหนังสือแต่ไม่ว่าลำหับจะพูดจาอะไรก็ไม่เคยปริปากบอกว่าเป็นใครมาจากไหน เฉิดเฉลาหญิงสาวเปรี้ยวเฉียวที่ทุกคนเข้าใจว่าคือเจ้าสาวในอนาคตของบริพัตรไม่ชอบลำหับตั้งแต่ก้าวแรกที่บริพัตรพามาบ้านพยายามบอกให้ไล่ไปให้พ้นเพราะลำหับต้องเป็นคนไม่ดีแน่นอนเฉิดเฉลาเบื้องหน้าเป็นหลานของพ่อเลี้ยงสอนแต่ความจริงแล้วเป็นลูกสาวของแม่บ้านที่ท้องกับคนงานด้วยกันแต่ไม่มีใครยอมรับเป็นพ่อพอโตขึ้นหน้าตาดีจึงถูกสอนปล้ำและรับเอามาเลี้ยงเป็นเมียน้อยตั้งแต่อายุเพิ่งแรกรุ่น เฉิดเฉลาแซงทำดีแต่ในใจเกลียดชังคิดล้างแค้นเฉิดเฉลารู้ความลับและความเป็นมาของลำหับ เฉิดเฉลามักใหญ่ไฟสูงอยากได้ใคร่ดีแอบคบเพื่อนชายสนิทคือยศพงศ์เป็นเศรษฐีใหม่ไฟแรงเคมีตรงกันเฉิดเฉลาสมคบกับยศพงศ์โค่นล้มสอนเพราะเกรงใครจะรู้ว่าเธอคือเมียน้อยของสอนแม้แต่ยศพงศ์ก็ไม่รู้เฉิดเฉลามีลูกกับสอนชื่อเสกเสกเป็นเด็กติดยาเฉิดเฉลาบอกทุกคนว่าเก็บมาดูแลเฉิดเฉลาทำตัวเป็นคนใจบุญดูแลเสกที่ติดยาถึงขั้นหนักหน่วงเมื่อโค่นสอนได้แล้วยศพงศ์ก็จะกลายเป็นเจ้าพ่อค้ายาคนใหม่แทนสอน ลำหับสวยวันสวยคืนเก่งงานสารพัดเรียนจบม หก และจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยต่อก่อนที่พ่อเลี้ยงสอนจะโดนโค่นล้มเฉิดยุยงให้สอนขอลำหับมาเป็นเมียเพื่อกีดกันลำหับให้พ้นจากบริพัตรที่เธอหมายปอง เฉิดพาพ่อเลี้ยงมาสู่ขอลำหับจากนายแม่นายแม่โยนไปที่บริพัตรบริพัตรพูดไม่ออกบอกนายแม่ขอถามความเห็นของลำหับก่อนลำหับปฏิเสธแม้ว่านั่นจะทำให้เธอกลายเป็นหญิงผู้ร่ำรวยเฉิดไม่พอใจมากๆลำหับกับบริพัตรพากันไปยังสถานที่พบกันครั้งแรก ทั้งสองสารภาพรักกันบริพัตรขอลำหับแต่งงานลำหับตกลงบริพัตรแจ้งข่าวนี้กับนายแม่ท่านยินดีและเต็มใจ เฉิดเฉลาแค้นมากงัดไม้ตายเรื่องความหลังของลำหับว่ามีพ่อคือรามเป็นคนขายชาติและจะเป็นการทำลายการไปสมัครสสของบริพัตรนายแม่ไม่แคร์สิ่งนี้และขอโทษเฉิดเฉลาแทนบริพัตร ส่วนเรื่องอนาคตให้บริพัตรตัดสินใจเองลำหับแอบได้ยินทั้งหมดจึงตัดสินใจหนีไปจากบริพัตรลำหับชวนบริพัตรไปยังโขดหินแห่งนั้นอีกครั้งทั้งสองได้เสียกันในคืนนั้นเมื่อบริพัตรตื่นมาไม่พบลำหับจึงรู้ว่าลำหับหนีไปแล้วเขาเสียใจมากจนล้มป่วยเฉิดเฉลาวางแผนกับยศพงษ์ว่าจะใช้บริพัตรเป็นเครื่องมือหากินหลังจากที่บริพัตรได้เป็นสส ยศพงษ์ลงทุนหาเสียงและแอบซื้อเสียงให้บริพัตรโดยที่เขาไม่รู้ตัว เฉิดเฉลาบอกบริพัตรเรื่องลำหับเป็นลูกคนขายชาติบริพัตรบอกไม่จำเป็นที่ลำหับต้องขายชาติไปด้วย เฉิดเฉลาตามหาลำหับต่อว่าต่อขานจ้างวานลำหับให้หนีไปให้พ้นอย่าให้บริพัตรเจอให้ลำหับนึกถึงอนาคตของบริพัตร ลำหับปฏิเสธจะรับเงินแต่รับปากจะหนีไปให้พ้นบริพัตร เฉิดมาบอกบริพัตรว่าลำหับมีผู้ชายคนใหม่ชื่อชาตรีไปมาหาสู่บ่อยๆ บริพัตรตามหาลำหับจนพบลำหับจึงแกล้งทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอยินยอมจะแต่งงานด้วยถ้าบริพัตรยอมเป็นคนขายชาติเข้าร่วมกับพ่อของเธอบริพัตรไม่เชื่อ ลำหับยืนยันว่าจริง บังเอิญชาตรีมาหาลำหับบริพัตรถามว่านี่คือผู้ชายคนใหม่หรือลำหับรับว่าใช่บริพัตรจึงจำใจตัดใจจากลำหับด้วยความโศกเศร้าผิดหวังกลับมาแต่งงานกับเฉิดเฉลา บริพัตรได้เป็นสสดังต้องการถึงคราวที่ยศพงษ์และเฉิดเฉลาจะเอาคืนทั้งสองขอให้บริพัตรผลักดันโครงการที่หมายตาไว้ให้ยศพงษ์บริพัตรปฏิเสธเฉิดเฉลาบอกว่าจะเปิดโปงบริพัตรเรื่องลำหับและจะแฉบริพัตรว่าเนรคุณที่ยศพงษ์ซื้อเสียงให้ บริพัตรตกใจมากเพราะไม่เคยทราบมาก่อนจึงตัดสินใจลาออกจากสสหันมาทำงานส่วนตัว เฉิดกับยศเหิมเกริมเล่นชู้กันจนออกนอกหน้านายแม่เห็นจึงตักเตือนเฉิดไม่พอใจเถียงสู้ด่ากลับแล้วผลักนายแม่จนตกจากบันไดข้อหักตายแซงทำโวยวายร้องไห้ว่าเข้ามาพบนายแม่ตกบันไดบริพัตรหมดสิ้นทั้งแม่และคนรักเตลิดเปิดเปิงหายเข้าไปในป่าเขาไปนั่งรอลำหับที่โขดหินบางครั้งได้ยินเสียงซอสามสายเพลงพญาโศกดังแว่วมาพอตามไปหาที่มาของเสียงกลับไม่พบอะไร ที่แท้ลำหับนั่นเองลอบตามหาแอบดูบริพัตร ลำหับไปทำไร่ดอกไม้โดยมีวิเวกกับตึงหนืดตามไปอยู่ด้วย เฉิดเฉลาท้องกับยศพงษ์แต่ไม่ได้บอกใครกลับทำให้ทุกคนเข้าใจว่าท้องกับบริพัตรส่วนลำหับคลอดลูกเป็นชายชื่อขนังตลอดเวลาลำหับไม่เคยทราบว่าชาตรีคือตำรวจลับนอกเครื่องแบบที่แอบติดตามพฤติกรรมของเธอมาตลอด เธอมักพบชาตรีตามที่ต่างๆโดยเฉพาะในเวลาที่คับขันเขาจะเป็นคนที่มาช่วยให้เธอรอดปลอดภัยจนกลายเป็นคนที่ไปมาหาสู่ที่ไร่ของลำหับพลเทพน้องเล็กซึ่งโตแล้วและได้รามครอบงำเต็มที่ปฏิบัติตามคำสั่งพ่อแต่โดยดีพลเทพลงมาจากเขามาดูพฤติกรรมของลำหับโดยไม่บอกว่าเขาคือน้องเล็ก รามให้พลเทพพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลำหับไปเป็นพวกลำหับปฏิเสธแต่พลเทพเองก็ไม่ย่อท้อ เฉิดแอบหลบไปคลอดลูกเงียบๆและยกเด็กให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเธอบอกยศพงษ์ว่าเด็กแท้งตายไปแล้วยศพงษ์มีลูกกับภรรยาเก่าที่แต่งงานด้วยซึ่งเสียชีวิตตั้งแต่เพ็ญพยมลูกสาวอย่างเล็กๆทิ้งเพ็ญให้อยู่ในความดูแลของแม่เริ่มกับอาเดียวญาติห่างๆยศพงษ์ให้ทุกอย่างทางวัตถุยกเว้นความรักความห่วงใย วิเวกมีญาติทำงานในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า บอกลำหับว่าเฉิดทิ้งลูกที่ลงทะเบียนว่าเป็นลูกของบริพัตรไว้ ลำหับจึงไปรับมาดูแลเพราะสงสาร บริพัตรอาการหนักเพราะไปพลัดตกลงมาจากโขดหินที่ทั้งสองเคยพลอดรักกัน ลำหับรีบรับตัวบริพัตรมาดูแล เมื่อบริพัตรได้สติ เขาได้ยินเสียงเพลงพญาโศกและพบว่าลำหับสีซออยู่ใกล้ๆ เขาดีใจมาก ลำหับบอกความจริงและบอกเรื่องลูก บริพัตรจึงขอร้องให้ดูแลลูกของตนกับเฉิดเฉลาด้วย ลำหับพาคนังกับจักรินลูกของเฉิดมาให้รู้จัก บริพัตรกอดคนังจักรินและลำหับก่อนหมดลมหายใจ ลำหับเลี้ยงดูเด็กทั้งสองด้วยความรักใคร่เท่าเทียมกัน สอนให้คนังรักน้องอภัยให้น้อง ยิ่งโตเด็กสองคนยิ่งมีนิสัยแตกต่างกัน จักรินชั่วร้ายเอาแต่ใจเห็นแก่ตัว เมื่อทำความผิดจะโทษคนัง ให้คนังยอมรับโทษแทนเสมอ โดยที่ลำหับไม่เคยทราบ วิเวกกับตึงหนืดละอาใจกับจักรินมาก โตขึ้นเรียนหนังสือเวลาสอบจักรินให้คนังใส่ชื่อและหมายเลขสอบของตน ส่วนตนเองใส่ชื่อคนัง ทำให้จักรินได้คะแนนสูง แต่คนังคะแนนต่ำ จบม หก คนังตัดสินใจไม่เรียนต่อ เพื่อให้แม่ได้ส่งเสียจักรินคนเดียว คนังใช้วิธีครูพักลักจำ ไปเรียนวิชาการเกษตรจากอาจารย์แม่โจ้ที่เกษียณแล้ว ทำสวนดอกไม้สวยงามใหญ่โต เอาเงินส่งให้จักรินเรียนเมืองนอกแบบลูกเศรษฐี ที่เมืองนอกจักรินพบกับเพนพยมและสนิทสนมกัน จักรินหลงรักเพน แต่เพนชอบพอบ้างไม่ถึงกับหลงรัก ทั้งสองไม่รู้ว่าพ่อเดียวกัน เพียงแต่คนละแม่ จักรินอวดว่าเป็นลูกเศรษฐีมีเงิน เพนฟังแล้วเบื่อมาก เพนเลือกเรียนด้านดนตรี ส่วนจักรินเรียนแบบจับจด ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ปิดเทอมทั้งสองต่างกลับบ้าน และนัดเจอกันที่เมืองไทย จักรินไม่อยากอยู่บ้านไร่กลัวคนว่ายากจน โดยหารู้ไม่ว่าขนังได้ขยายกิจการจนมีบ้านน่ารักน่าอยู่ จักรินพักที่คอนโดหรูในตัวเมือง เพนไม่พอใจ น้อยใจพ่อที่เอาแต่อยู่กับเฉิดเฉลา ทำตัวเป็นนักการกุศลดูแลเด็กเสก และเด็กยากจนคนอื่นๆ แต่ไม่เหลียวแลลูกตนเอง จึงไม่ยอมเข้าบ้านพ่อ แต่จะไปหาแม่เริ่มกับอาเดียวที่เป็นผู้เลี้ยงดูเธอมา ซึ่งก็ย้ายบ้านใหม่เช่นกัน เพนขับรถมาตามลำพังเพื่อไปหาแม่เริ่มกับอาเดียว แต่ไปไม่ถูก จึงแวะถามทางที่ไร่ของลำหับ เจอวิเวกเข้า จะเป็นคนพาไปแต่รถยางแบน วิเวกเรียกตึงหนืดมาช่วย และฝากคนังให้พาเพนไปนั่งรอ คนังทำท่าเข้มไม่สนใจความเป็นสาวเปรี้ยวของเพน เพนรู้สึกว่าคนังอวดดีปั้นปึง เพนหิวน้ำ คนังก็ชี้ให้ไปกินในห้วย เพนแอบเห็นคนังใช้ใบไม้รองน้ำกิน จึงขอใบไม้บ้าง คนังหมั่นไส้ส่งใบไม้ที่มีมดให้ เพนโดนมดกัดปากเจอโวยวายใส่คนัง คนังหัวเราะเยาะแล้วเดินหนีไป เพนเดินตามไปจะเอาเรื่องกลับได้ยินเสียงเพลงพญาโศกจึงหยุดทันทีหันเดินไปตามเสียงเพลงดังกล่าวพบว่าลำหับกำลังสีเพลงที่หลุมศพใครคนหนึ่ง เพนเข้าไปทักทายจึงทราบว่าลำหับคือเจ้าของไร่ดอกไม้แห่งนี้เธอบอกว่าสนใจซอสามสายและเพลงพญาโศกนี้มากเคยได้ยินเพลงนี้แต่ไม่ไพเราะอย่างนี้อยากขอมาเรียนรู้เพลงนี้จากลำหับบ้าง ลำหับยินดีและบอกว่าเธอมีลูกชายสองคนคนโตคือคณังผู้จัดการไร่คนเล็กอยู่เมืองนอกหารู้ไม่ว่าจักรินมาขอให้คณังส่งเงินไปให้เขาเช่าคอนโดอยู่และกำลังจะขอให้ซื้อรถให้และในระหว่างรอจักรินจึงเอาเงินไปเช่ารถหรูมาขับ ขณะคุยกันลำหับทราบว่าเพนเรียนเมืองเดียวกับลูกชายและกำลังจะบอกชื่อลูกชายอีกคนแต่ไม่ทันได้บอกคณังก็มาบอกว่ารถใช้ได้แล้ว วิเวกพาเพนไปส่งที่บ้านแม่เริ่มกับอาเดียวเพนกลับไปเจอเข้ากับยศพงษ์เฉิดเฉลาและจักรินที่นั่นวิเวกซึ่งแอบหลบซ่อนดูอยู่จึงเห็นเหตุการณ์และพบว่าแทนที่ยศพงษ์จะดีใจที่เห็นเพนกลับมาแต่กลับบอกให้ไปคุยกับเฉิดเฉลาเรื่องงานกุศลที่จะให้เพนโชว์ศิลปะที่ร่ำเรียนมาเพนต่อว่าพ่อไม่ใยดีจักรินรีบประจบเอาใจเฉิดกับยศเพื่อทำคะแนนเรื่องเพน สองคนคิดว่าจักรินเป็นลูกเศรษฐีจึงยิ้มแย้มต้อนรับทั้งหมดทำให้วิเวกใจหายใจคว่ำมากรีบหนีกลับไร่ เฉิดกับยศพูดจบก็กลับไปทิ้งให้เพนอยู่กับอาเดียวแม่เริ่มและจักรินยศพงษ์ให้แค่ซองเงินเป็นค่าใช้จ่ายวันงานเพนน้ำตาตกในจักรินชวนเพนไปเที่ยวดูแสงสีในเมืองเพนปฏิเสธแม่เริ่มกับอาเดียวได้แต่มองหน้ากันทำตาปริบๆสงสารเพน เพนไปหาลำหับให้สอนเพลงพญาโศกและสอนสีซอสามสายเพนใช้เพลงพญาโศกประกอบนาฏลีลาแสดงโชว์ของตนเองโดยขอร้องให้ลำหับสีเพลงนี้ให้เธอลำหับรับปากเพนมาฝึกซ้อมที่ไร่ของลำหับทุกวันร่วมเดือนเพนพบกับคณังมีปากเสียงกันทุกวันเพนเปรยว่าอยากเจอหน้าน้องชายของคณังมากเพราะลำหับคุยอวดไว้ว่าเป็นเด็กดีเรียนเก่งคณังบอกลำหับว่าจักรินกลับมาแล้วไม่ยอมกลับบ้านลำหับน้อยใจเงียบๆให้คณังโทรไปหาจักริน จักรินบอกกำลังคุยเรื่องงานและต้องการรถหนึ่งคันเพื่อใช้ติดต่องานไม่อยากให้ใครคิดว่ายากจนเพราะมีแฟนร่ำรวยมากสองคนได้แต่อึ้งแต่คณังก็รับปากน้องชายพยายามจะหาเงินให้จักรินไปดาวรถให้ได้ ถึงวันงานมีการแสดงโชว์ต่างๆพอถึงชุดที่เพนโชว์ทุกคนเงียบกริบเพลงพญาโศกหวานเย็นไพเราะจนทุกคนต้องนิ่งเงียบ ลีลาการแสดงของเพนประทับใจคนดูที่สุด เมื่อจบการแสดงทุกคนต่างลุกขึ้นยืนปรบมือยกนิ้วส่งเสียงเอาอีกให้เพน พิธีกรคือจักรินเป็นตัวแทนสัมภาษณ์เพนการแสดงครั้งนี้มีการถ่ายทอดทีวีด้วย รามดูรายการนี้ส่วนพลเทพไปดูที่ห้องส่งจำเสียงเพลงพญาโศกนี้ได้ดีการสัมภาษณ์เริ่มต้นขึ้น จักรินชื่นชมเพนมากมาย เพนกลับบอกว่าต้องยกเครดิตนี้ให้กับผู้ที่สีซอสามสายเพลงพญาโศก ยศพงษ์และหลายคนต้องการให้พาไปดูคนสีซอผู้นี้ที่สุด เพนพาจักรินไปพบลำหับ ทุกคนตกตะลึง ยศพงษ์จักรินถึงกับนิ่งอึ้ง รามที่ดูอยู่บนเขาในป่าตะลึงนิ่งเงียบ เห็นลำหับแม้จะเป็นผู้ใหญ่สามสิบกว่า แต่ยังสวยงาม ได้แต่ถอนใจพูดไม่ออก แต่คนที่ทนไม่ได้คือเฉิดนั่นเอง เฉิดลืมตัวเผลอวิ่งเข้ากล้องมากระชากคันซอไปจากมือลำหับและขว้างทิ้ง ตบหน้าจนทุกคนตกตะลึงพลึงเพลิด เฉิดเฉลาอ้างว่าตบสั่งสอนลูกคนขายชาติ ผู้กำกับรายการสั่งตัดภาพทันที เข้าโฆษณา แต่ผู้ชมก็เห็นกันทั่วประเทศแล้ว เฉิดเฉลาโกรธมากที่ลำหับบังอาจมาเล่นซอสามสายในงานของเธอ คนังปราดมาปกป้องแม่ วิเวกกับตึงหนืดก็เช่นกัน เพนโกรธเฉิดมากด่ากลับเฉิดรุนแรง จักรินพูดไม่ออก เพนขอโทษลำหับ ชาตรีมาปรากฏตัวและแนะนำให้ลำหับกลับไปก่อน ขณะกำลังจะกลับ จักรินวิ่งตามมาบอกลำหับว่า อย่าบอกทุกคนว่าเป็นลูก คนังชกจักริน ลำหับต้องห้ามเอาไว้และรับปากว่าจะไม่บอกใคร จักรินโล่งอก เฉิดกับยศตามมาสำทับว่าอย่าคบหากับลูกสาวของพวกเขาเด็ดขาด และสั่งจักรินว่าพวกเราเป็นผู้ดีมีเงิน อย่าไปเกลือกกลั้วคนชั้นต่ำ จักรินรีบทำท่าดูถูกผสมทันที คนังจะอาละวาดอีกครั้ง ลำหับต้องรีบห้าม พลเทพกลับไปรายงานพ่อถึงเรื่องลำหับและคนัง รามบอกสนมือขวาว่าต้องการให้สนติดตามลำหับมาเป็นพวกให้ได้ สนบอกว่าชาตรีเป็นคนรักของลำหับ ชาตรีน่าจะช่วยพูดให้ได้ รามตกลงให้เอาคนังมาด้วย เพนไม่สบายใจมาก คนังก็แค้นมากที่เฉิดมาตบหน้าแม่ และโดนดูถูกจากยศพงษ์ คนังเก็บความแค้นเอาไว้เต็มอก วิเวกกับตึงหนืดต่อว่าลำหับว่าทำไมไม่บอกเฉิดไปว่าจักรินคือลูกของเฉิดที่ลำหับเก็บมาเลี้ยง ลำหับห้ามไว้เพราะจักรินจะอับอาย จักรินแอบมาอีกครั้งมาบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อรถ เขาเห็นไร่ใหญ่โตไม่เชื่อว่าไม่มีเงิน และห้ามไม่ให้ไปในที่พวกเพนและจักรินไป ลำหับรับปากน้ำตาไหลพราก คนังประกาศว่าจะไม่ซื้อรถไม่ส่งเสียคนอกตัญญูอีกแล้ว ทำให้จักรินยิ่งแค้นใจมาก ชกต่อยกัน ลำหับแอบให้เงินจักรินไปก้อนหนึ่ง จักรินบอกว่าจะไม่มาที่นี่อีก เพราะกำลังจะไปเป็นลูกเขยของบ้านเฉิดแล้ว เฉิดพยายามสืบสวนว่าจักรินคือลูกใคร ฐานะดีชาติตระกูลดีแค่ไหน จักรินก็เล่นบทบาทหลอกลวงจนสองคนเชื่อว่าเป็นลูกเศรษฐี จักรินขอเพนแต่งงาน แต่เธอปฏิเสธ วันหนึ่งเพนแอบมาที่ไร่ของลำหับ ยังไม่ทันจะเข้าไป กลับพบกับคนังซะก่อน เพนโดนคนังต่อว่าแรงๆเธอก็แรงกลับและจะเข้าไปพบลำหับให้ได้สองคนยื้อยุดกันคนังโกรธและจับเพนมัดโยนใส่รถของเธอเองแล้วขับไปในป่าที่มีทะเลสาบกระท่อมลุงเปลืองที่คนังคุ้นเคยซึ่งตอนนี้ลุงเปลืองไม่อยู่แล้วทั้งสองทะเลาะตบตีกันในบ้านหลังนั้นหลายวันคนังไม่ได้ล่วงเกินเพนในที่สุดทั้งสองก็แอบรักกันและกันแต่ทั้งคู่ก็ยังมีทิฐิอยู่เฉิดยศพงษ์และจักรินตามหาเพนไม่พบมั่นใจว่าโดนคนังลักพาตัวจักรินรับอาสามาถามลำหับจักรินทำร้ายด่าทอลำหับชาตรีมาห้ามเอาไว้และต่อว่าขู่ว่าจะไปแจ้งความจักรินจึงกลับไปแล้วในที่สุดก็กลับมาอีกพร้อมกับยศพงษ์สมุนและเฉิดมาบังคับให้ลำหับบอกให้ได้ลำหับบอกไม่รู้ไม่เห็นเพนกับคนังคนังผูกเพนไว้ตลอดเวลาทีแรกเพนไม่ยอมกินอาหารแกล้งสั่งให้คนังไปหาอาหารแปลกมาให้กินเช่นปลาโน่นปลานี่คนังตากฝนไปหาปลาดังกล่าวมาให้เพนแล้วโดนขวดแตกในน้ำบาดาลเป็นแผลเวอะหวะอักเสบบวมจนไข้ขึ้นคนังจึงตัดสินใจปล่อยเพนออกไปคนังพยายามตะกายจะไปหาหมอเองแต่ล้มลงหมดสติฟื้นมาอีกทีพบว่าเพนพาคนังไปหาหมอคนังบอกไม่ต้องการให้ช่วยเหลือให้เพนไปซะเพนบอกไม่ไปจนกว่าคนังจะอาการดีขึ้นทั้งสองจึงพากันกลับไปที่กระท่อมอีกครั้งคนังห่วงลำหับมากทำตัวให้ดูเหมือนอาการดีขึ้นทั้งสองจึงพากันกลับบ้าน ที่บ้านลำหับพวกเฉิดบุกมาอีกครั้งมาทำร้ายวิเวกกับตึงหนืดจนหมดสติและจะจับตัวลำหับเอาไปเป็นตัวประกันให้คนังออกมาแต่เฉิดต้องการมากกว่านั้นคือเผาบ้านลำหับ สั่งให้จักรินเป็นคนเผาเพื่อพิสูจน์ว่ารักเพนจริง จักรินลำบากใจไม่น้อยเพราะมากเกินไป ที่นี่ตนเองเคยอยู่มาตั้งแต่เล็กๆได้แต่ลีรอยศพงษ์สั่งให้เผาไม่งั้นจะไม่ยกเพนให้จักรินพยายามลากลำหับออกมาจากบ้านลำหับยืนกรานว่าจะตายคาบ้านเฉิดกับยศบอกตามใจลำหับสลัดหนีเข้าบ้านในที่สุดจักรินก็เผาบ้านลำหับหยิบซอนั่งสีเพลงพญาโศกน้ำตาไหลพรากในบ้านขณะที่เพนกับคนังพากันมาใกล้บ้านมากแล้วรถน้ำมันหมดสองคนลงเดินคนังมองไปเห็นควันไฟออกมาจากบ้านเขารีบวิ่งสุดแรงเกิดรีบจนทำจดหมายหล่นลงพื้นหลายฉบับ เพนหยิบไว้เก็บใส่กระเป๋าตัวเองเดินตามคนังไปคนังไปถึงบ้านไฟไหม้เกือบหมดแล้ว จักรินมองอึกอัก ยศกับเฉิดยืนมองหัวเราะด้วยความสะใจคนังปราดมาชกต่อยจักรินวิเวกกับตึงหนืดฟื้นขึ้นมาบอกคนังว่าลำหับน่าจะติดอยู่ในบ้านคนังวิ่งไปในบ้านที่ไฟกำลังลุกท่วมช่วยลำหับออกมาได้ให้วิเวกกับตึงหนืดดูแลแม่ คนังลงมือชกต่อยกับจักรินด่าว่าอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณแม่ที่เลี้ยงดูมายศพงษ์กับเฉิดแปลกใจและโกรธมากที่รู้ว่าจักรินกลายเป็นลูกของลำหับแต่มาหลอกพวกตนยศพงษ์ชักปืนมาจะยิงจักรินวิเวกกับตึงหนืดตะโกนใส่เฉิดบอกว่าจักรินนี่แหละลูกของเฉิดที่เกิดกับบริพัตรที่เฉิดเอาไปทิ้งไว้สถานเด็กกำพร้าลำหับรับปากบริพัตรจึงไปรับมาเลี้ยงเฉิดตะลึงจักรินตะลึงแต่กลายเป็นดีใจที่มีแม่รวยคนังก็ตกใจเพิ่งรู้ความจริงแต่ยศพงษ์ก็ยังไม่พอใจเพราะยิ่งคิดว่าเป็นลูกบริพัตรก็ยิ่งไม่ชอบใจยศตั้งปืนจะยิงแต่เฉิดวิ่งมาบังแล้วบอกว่ายิงไม่ได้แถมดึงปืนจากมือยศมายัดใส่มือจักรินแล้วสั่งให้ยิงคนังจักรินจะยิงคนังแต่ลำหับมาห้ามไว้เฉิดบอกให้ยิงลำหับเพนวิ่งมาบอกว่าคนังไม่ได้ลักพาตัวเธอไปจักรินกำลังจะยิงใส่ลำหับคนังโดดมาแย่งปืนสองคนแย่งปืนกันไปมาแล้วปืนก็ลั่นดังขึ้นไปโดนเอาพลเทพที่รามส่งลงมาหาลำหับพลเทพบอกกับลำหับว่าเขาคือน้องชายของลำหับที่รามส่งมาคอยดูลำหับ ลำหับร้องไห้ด้วยความเสียใจ เฉิดรีบสั่งให้จักรินเอาปืนยัดใส่มือคนังที่กำลังตกใจมาก เฉิดยศจักรินช่วยกันลากเพนกลับออกไป วิเวกกับตึงหนืดให้คนังรีบหนีส่วนสมุนที่มาด้วยกับพลเทพทำทีช่วยคนังหนีแต่ที่แท้แอบจับตัวคนังไปให้รามส่วนศพของพลเทพที่ตายในอ้อมกอดของลำหับมีคนของรามมาเอาศพไป ลำหับหมดสิ้นทุกอย่างตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการเอาคันซอแทงหน้าอกชาตรีมาห้ามเอาไว้ทันปลอบโยนลำหับว่าถ้าต้องการกู้เกียรติว่าไม่ใช่คนขายชาติก็ต้องกอบกู้เกียรตินั้นกลับคืนมาด้วยการช่วยชาติลำหับตกลงชาตรีจึงแนะให้ลำหับไปพบรามบนเขาลำหับไปพบรามรามไม่ได้ทำท่ายินดีมากมายแต่โอบกอดตามรูปแบบที่ทุกคนทำกันเท่านั้นลำหับบอกจะมาขออยู่ด้วยรามบอกให้ลำหับพิสูจน์ตนเองด้วยการฆ่าใครคนหนึ่งให้ดูลำหับรับปากแต่พอเห็นคนที่รามสั่งให้ฆ่าเท่านั้นลำหับใจสลายตกใจมากเพราะนั่นคือคนังนั่นเองโทษฐานที่ยิงพลเทพตายและไม่ใช่แค่คนังที่โดนจับพวกยศเฉิดจักรินก็โดนด้วยเช่นกันรามสั่งให้ลำหับยิงคนังหรือไม่ก็มีตัวเลือกให้อีกคนคือจักรินเพราะอยู่ในข่ายยิงพลเทพตายเช่นเดียวกันถ้าไม่ยิงคนใดคนหนึ่งทุกคนที่เหลืออยู่ต้องตายหมด เฉิดร้องห้ามไม่ให้ยิงจักรินยศบอกยิงใครก็ได้เฉิดจึงบอกความจริงออกมาว่าจักรินคือลูกเธอกับเขาเพนยืนยันว่าคนที่ทำปืนลั่นใส่พลเทพคือจักรินแม้ว่าจะเป็นพี่ชายของเธอก็ตามแต่มันคือความถูกต้องเฉิดกับยศพากันตบหน้าเพนลำหับรีรอไม่ยิงสักทีรามจึงสั่งให้สนจัดการยิงให้หมดทุกคน ลำหับขอสีซอเพลงพญาโศกก่อน รามยอมให้ลำหับสีซอจนจบเพลง รามสั่งให้ยิงอีก ลำหับยกปืนขึ้นมา กลั้นหายใจ หันปากกระบอกปืนใส่ตนเองทันที สนยืนตรงนั้นยิงไปที่รามทันทีเช่นกัน ชาตรีเข้ามาแย่งปืนจากลำหับ สนยิงรามล้มลง ชาตรีกระชากลำหับให้ไปด้วย คนังกระชากเพนหลบออกมาทันที ยศโกรธต่อว่าเฉิดแย่งปืนจากคนของรามมายิงเฉิด เฉิดแย่งปืนจากอีกคนยิงยศตายเช่นกัน จักรินวิ่งหนีจึงโดนคนของรามยิงตาย เพนเอาจดหมายของจักรินที่เขียนมาไถเงินคนัง และขอบใจเรื่องที่ทำสอบแทนทุกครั้งที่สอบ ที่คนังทำหล่นเอาไว้ให้ลำหับดู ว่าคนังไม่ใช่คนเรียนไม่เก่ง คนังเสียสละให้จักรินตลอดมา เธอจะไม่กลับไปเรียนต่อ แต่จะขออยู่ทำไร่ดอกไม้และเรียนซอสามสายกับลำหับต่อไป คนังยิ้มให้เพน ลำหับไปที่โขดหินและถือซอสามสาย ที่นั่นเธอนึกถึงบริพัตร ชาตรีไปหาลำหับและบอกว่าเขาคือผู้ที่บริพัตรฝากให้ดูแล และช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีของลำหับกลับคืนมา ซึ่งลำหับก็ได้ทำแล้ว ชาตรีขอคุ้มครองลำหับต่อไปได้ไหม พร้อมกับเอาจดหมายฝากฝังจากบริพัตรให้ลำหับดู ลำหับยิ้มให้ชาตรี เธอเล่นเพลงพญาโศกอีกครั้ง ชาตรีพึมพำบอกว่าลำหับคือเจ้าแม่พญาโศกจริงๆ ติดตามชมละครพญาโศกได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องเจ็ดสีค่ะ